Oh my god คนดูครับ Oh my god Oh shit Oh shit ผมอยู่ในเซิร์ฟ Axiore ไว้ทุกคน
ทุกคนต่างบ่นว่าสปอนเซอร์ของผมนั้นยาวเกินไปแถมมีคุณภาพ โอ้โห อย่างนี้ต้องได้เงินเดือนเพิ่ม
งั้นคุณโอนี่ไป ร้านCrystal Shop ร้านขาย Robux ซื้อของต่างๆ ในเกมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
เข้าได้ปะวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ผมอยู่ในเซิร์ฟ Axiore ไว้ท่านผู้ชมครับ โอ้สุดยอด โอ้โห โอ้โห สุดยอดเกิน โอ้สุดยอดเกิน ก็นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในเซิร์ฟ Axiore นะครับดูครับ ก็เป็นยูทูบเบอร์อีกหนึ่งคนที่ผมเนี่ย FC มากๆเลย ไม่รู้เขาจะรับ add กูหรือเปล่า ซึ่งเดี๋ยวกูไปลบแล้วก็ลบเพื่อนก่อนนะคุณดู ไม่รู้ว่าเขาจะรับ add ผมหรือเปล่านะครับ แต่ก็เอาเป็นว่า FC กู FC กู FC เข้าทำไมอ่ะ ตอนนี้อาจจะเห็นว่าผมตื่นเต้นมากๆนะครับ แต่ว่าคนดูไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าพี่น่าตื่นเต้นอยู่แล้วเลยนะครับ เพราะว่าพี่เจอเนี่ยไอดอลตัวเองนะครับ คือคนนี้เนี่ยผมมีไอดอลอยู่ 2 คนนะครับ ชื่อช่องว่า JS อะไรอย่างเนี่ยแหละ เป็นไอดอลผมอีกคนหนึ่งแล้วก็มีคนนี้นะครับที่เป็น Axiore นะครับ คือเป็นคนที่แบบโคตรไอเดียลอ่ะคนดูคือแบบโคตรไอเดียลอ่ะบอกเลยนะครับเนี่ย add ไปแล้วเดี๋ยวดูเขาว่าเขาจะ add หรือเปล่านะครับนี่ add ไปเลยโอ้เดี๋ยวมัน bug อะผมลบเพื่อนไปแล้วแต่มันยัง add ไม่ได้อะเดี๋ยวนะแม่ง bug อะคนดูเดี๋ยว อาจจะเห็นแบบว่าผมตื่นเต้นมากนะท่านผู้ชมครับผมบอกเลยว่าผมโคตรตื่นเต้น เพราะว่าผมเจอคนดังง่าย ๆ แบบนี้เนี่ยมันแบบไม่มีทางนะครับ แต่ว่า ต้องบอกก่อน คือถ้าให้พี่ PVP Axiore นี่ก็ไม่เอานะเออเดี๋ยวพี่ไปอยู่ตรงนู้นก่อนนะครับ คือตอนนี้ต้องบอกก่อนนะว่าที่ผมเข้าเซิร์ฟมาได้เนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรนะครับ คือมันเป็นเรื่องที่แบบว่ายูทูบเบอร์เขานั่งเครียดกันครับ เนื่องจากเดี๋ยวผมจะไล่ฟังแล้วนะครับ คือประเด็นเนี่ยมันมีอยู่คำว่า เดี๋ยวนะเฮ้ยจีรักทักเฮ้ยอย่าบอกแล้วอย่าบอกว่าเสกผลได้อ่ะ Oh my god เชี่ย Axiore เสกผลได้วะ เปลี่ยนผลได้แบบจีรักทักแล้วก็เปลี่ยนผลเลยเหรอ Oh my god เชี่ย เรื่องจริงปะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคนดูนี่คือแบบผมแบบพูดไม่ถูกจริงผมพูดไม่ถูกจริงเลยอันนี้ผมพูดจริงเลย ตอนนี้ผมอยู่ในเกมของเขานะครับ Axiore เนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยผมน่าจะแบบ แบบยังไงวะคือแบบผมตื่นเต้นว่ะผมพูดอะไรไม่ออกเลยว่ะคนดูคือแบบผมอยาก add เขาไปมากเลยอ่ะทำไมแบบ add ไม่ได้วะน่าจะ bug นะเออเคเคอะไรเนี่ย one one by one line up แปลว่าอะไรวะ Oh my god Oh my god one by one อ๋อเข้าใจแล้ว อ๋อเข้าใจแล้ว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  เชี่ยเชี่ยตื่นเต้นสัส คือแบบผมเก็บทรงไม่อยู่อะแล้วผู้ชมอย่าหาว่าผมนู่นนี่นะนี่คือแบบผมตื่นเต้นจริงๆเว้ยคือแบบตอนนี้คือแบบหัวใจเต้นตึบตับเอาไอ อยากตัดหัวหมาไว้ดิ